ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากระสับกระส่าย เป็นชื่อของความรู้สึกชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้รู้สึกเป็นทุกข์ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรจึงเรียก แต่เพียงว่ากระสับกระส่าย สิ่งนี้ควรใช้เป็นมาตรการอันหนึ่ง สำหรับวัดคุณธรรมของตน วัดความมีกิเลส ของตน ด้วยกันทุกคน ว่ามีความกระสับกระส่ายมากน้อยเพียงไรในเมื่ออะไรเกิดขึ้น อย่างไม่เป็นไปตามที่ตัวประสงค์ หรือว่าอย่างที่ ทำให้ตนคิดว่าจะมีความเสียหาย ความกระสับกระส่ายนั่น ถ้าเต็มสำนึกก็ออกมาอยู่ในรูปของสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ เช่นอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านหรือรำคาญ ไม่อย่างนั้นก็ยังอยู่ใต้สำนึกเป็นอนุสัย ที่ทำให้รู้สึกกระสับกระส่ายแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือไม่ชัดเจน ความกระสับกระส่ายที่เป็นอย่างนิวรณ์ก็ระงับได้เสียด้วยอำนาจของสมาธิ ที่เป็นอย่างอนุสัย เป็นพวกปฏิฆานุสัย ก็ระงับได้เสียด้วยอำนาจของปัญญา และถือว่าเป็นมาตรการสำหรับ ความมีธรรมมีคุณธรรมมากหรือมีคุณธรรมน้อย ของตนด้วยกันทุกคน